มันนี่
นี่ฮะหน้ากากอนามัยทั้งหมดนะฮะที่สั่งมาเดี๋ยวจะออกไปแจกกันนะครับประมาณสองร้อยกล่องนะครับอาทิตย์มาแล้ว
เราต้องเอาไปส่งให้อากงอาม่าด้วยใช่ไหม
เราไม่ได้ให้อากงอาม่าลูกนี่เราให้พี่ๆที่ใครผ่านเราให้หมดเลย เอาละเรียงเสร็จเรียบร้อยครับอาทิตย์ครับพร้อมแจกยังลูกโอ้โห เต็มคันเลย
ปิดยาได้อย่างรวดเร็ว
ได้แล้วเดี๋ยวเราไปแจกพี่ๆกันนะครับ
โอเค
ได้ครับไป
เราต้องไปที่ไหนก่อน
เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเลยเราตรงไปเรื่อยๆเราเจอใครเราก็ให้พี่เขาเลยนะครับแม่แยมเองเทปนี้นะครับเราจะนำแมสหรือว่าหน้ากากที่เราได้เงินมาจากคาโบในเกมนะแล้วก็ร่วมกับเงินของน้องอาทิด้วยเงินของน้องอาทิมาจากไหนก็จากรายการแม่แยมเองนี่แหละครับที่มีลูกค้าสนับสนุนเข้ามาเราก็แบ่งกันมาทำบุญซึ่งก่อนนี้เราทำที่โรงพยาบาลไปแล้วนะฮะเราส่งแมสแล้วก็ชุด พี พี อี ให้กับพี่ๆพยาบาลแล้วทีนี้เล่นเกมออนไลน์กันนะฮะแล้วก็มีคนดูเยอะแยะเลยทีนี้ก็เลยมีการช่วยเหลือกันมาเราก็ไม่ได้เอาเงินไปไหนนะครับเอาเงินตรงนี้มาซื้อแมสแล้วเดี๋ยวจะไปแจกให้กับพี่ๆแท็กซี่ใครอีกแม่
พี่พี่วินมอไซค์เราขับผ่านเห็นใครก็
ช่วยเหลือเลย
ช่วยเหลือค่ะ
อาจจะเป็นคุณลุงคุณป้าข้างทางอะไรเงี้ยคือที่เราช่วยตรงนี้เพราะเราช่วยพี่ๆพยาบาลไปแล้วนะครับช่วยทั้งหมดก็คงไม่ไหวทีนี้พี่ๆที่ขับขับแท็กซี่หรือว่ารถสาธารณะเนี่ยจะได้ไม่ต้องเสียเงินเสียทองในการซื้อแมสก็อาจจะอยู่ได้สักเดือนนึงนะประมาณนั้นข้างหลังรถเมื่อกี้ให้ดูแล้วเต็มไปหมดเลยโอเคไหมครับอาทิ
ก็ลงไปได้แล้วค่ะ
โอเคครับไปครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
มันนี่
ตอนนี้เราเจอจุดแรกกันนะครับพี่ๆแท็กซี่จอดกันอยู่ประมาณสิบกว่าคัน
สิบคันได้นะ
โอเคเอาที่เอาที่เอาของมาให้ป้ามาลูกหยิบของมาให้ป้า
อ่ะหยิบมาใส่ถุงให้แม่
แล้วเดี๋ยวข้างหน้ามีพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยเดี๋ยวเอาไปให้นะ
แล้วก็บอกว่าเอาไปแจกให้ทุกคน
ใช่ป้าไปแจกลูก
ไม่ต้องปีลูกเนี่ยลูกหยิบถึง
หยิบเลยตรงไหนก็ได้ลูกตรงไหนก็ได้หยิบเลย
มันสูงเกินไปจ้ะต้องปีนะ โอ้โหซึ่งหนูอยู่ที่มือหยิบง่ายกว่าอีก อาทิตย์เอามาเร็วๆๆโอเค นี่จะบอกก่อนนะคะว่าหน้ากากอนามัยที่เห็นข้างหลังรถเนี่ยไม่ใช่สปอนเซอร์นะแม่แยมไปซื้อเอง
ซื้อครับ ที่เร็วลูกเขาจะออกกันหมดแล้วลูกเร็ว
ไม่หมดได้อย่างรู้
โอเคพอแล้วค่ะอ่าคุณพ่อลงไปแจกนะคะ นี่เห็นไหมเราก็มาแบ่งปันพี่ๆลูก นะ
หมดได้อย่างรถทุกคนจะได้เห็นใช่ไหม
ใช่ลูก
ทุกคนต้อง
เห็นไหมแบ่งคุณลุงคุณลุงเขาก็ทำงานบริการพวกเราใช่ไหมคะเราก็แบ่งปันให้เนาะคุณลุงก็ได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อจริงไหมครับลูก
อืม
อืม
บัตเตอร์
นี่โอ้โหพี่ๆมาอีกเพียบเลยอ่ะบอกคุณพ่อขึ้นรถมาได้เลย
พ่อข้างนอกบนรถ
อ่ะอาทิหยิบใส่ถุงลูก โอเค อ่ะหยิบมาอีกลูกเยอะๆเลยครับนี่คุณพ่อก็ยืนแจกอยู่ข้างนอกอาทิก็คอยแพ็คของ เป็นไงบ้างคะคุณพ่ออาทิบอกว่าป๊าป๊าคือฮีโร่นะ
ฮีโร่คือคนในช่อง YouTube ป๊าป๊าลูกไม่ได้ไม่ใช่ป๊าป๊าครับอ่ะตอนนี้เราเข้ามาอีกที่หนึ่งนะฮะในปั๊มก็จะมีพี่ๆแท็กซี่ตรงนี้เยอะแล้วก็จอดรอเติมแก๊สกันอยู่นี่คืออีกจุดหนึ่งที่เราจะแจกนะฮะน่าจะมาสักยี่สิบกล่องได้แม่แล้วลุงก็เสร็จแล้วนี่ลุงถอยมาแล้วเร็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 วเก่งมากครับพี่เยี่ยม
เออไอ้กล่องนึงคะ
โอ้ยลุงคนนี้อยากแจกผมไปก่อน
โอเคแม่จับ แล้วหนูก็จับไปลูก ที่นี่เหลือแล้วพ่อ
ใช่
คนน้อยเหรอ
เออคนน้อยแล้วเขา
ที่นี่แต่ก่อนเยอะมากเลยนะจริงๆอ่ะแท็กซี่อ่ะ
ใช่เมื่อก่อนต่อแถวกันแบบโอ้โห
ยาวออกไปถึงถนนวิภาวดีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเราไปตรงข้างหน้านี่ก่อนตรงหน้ามันมีวินมอเตอร์ไซค์อ่ะแล้วก็มีพี่ที่ขายลอตเตอรี่อ่ะ
คุณป้างงเหรอ
ป้างง
เขายืนอ่านนานมากเลยว่า
ป้าแมสมาแจกครับฮะเอาแมสมาแจกครับฮะเอาแมสมาแจกครับอ๋อแล้วก็หยิบไปคงไม่เคยได้ยิน
ไปเราไปที่ต่อไปเนาะ
ไปที่นั่งก่อนลูกมา
มันนี่
เราอยู่ที่ไหนครับอาทิ
เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันเอาอะไรมาแจกครับ
นอกจากเอามามาแต่
นี่เนื่องจากว่าวันนี้ฝนตกใช่ไหมครับลูกการแจกก็เลยล่าช้าไปที่ดูสิข้างหลังป๊าป๊าแจกอยู่อ่าอาทิที่ช่วยยื่นให้พ่อด้วยนะครับที่ยื่นให้ป๊าป๊า
แล้วคันนี้ยัง
มาเลยมาเลย
นี
คุณคุณห่น้าพี่เหรอหน้าโหลหน้าโหล ดีเจภูมิ
ดีเจภูมิ
คนละคนไล่บ้า
เนี่ยป๊าให้คุณลุง
เอาใส่ถุงได้เลย
มาต้องใส่แล้วลูกพ่อ
มีใครอีกเรียกมาเร็วเรียก
พ่อแจกเลยเนี่ยอาทิอ่ะยื่นให้ มีพี่คนนู้นน่ะเก็บของอยู่อ่ะ อาทิครับอาทิพูดกับพี่ๆในแม่แยมเองหน่อยเลยบอกว่าวันนี้อาทิ
อันนี้ไอชิมแสงนะคะ
แจกหน้ากากอนามัยใช่ไหมครับ
ใช่
อาทิขอให้พี่ๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
รอดพ้นจากโควิดทุกคนเลยนะคะฝากติดตามรายการแม่แยมเองด้วยนะคะ
จากแม่เรียนเองด้วยนะคะ
อาทิกี่ขวบแล้วครับเนี่ย
ฉันขวบ
สามขวบทำนิ้วยังไงครับลูกเลขสามทำนี้หนึ่งแล้วสองทำไงสอง
หนึ่ง สอง
แล้วสามมาลูก
สี่
<laughs> หนึ่งสามแล้วก็สี่เลยเหรอ
ไปย้ายที่นั่งกับแม่นั่งกับแม่
ต้องย้ายที่อะ
ทำไมพ่อบอกว่าอะไรลูก
เราต้องย้ายที่อะ
ทำไมย้ายที่อะครับ
เราต้องไปชูชุกบ้านอยู่
เราต้องไปส่งทุกบ้านเลยเหรอลูกที่หยิบให้คุณพ่ออันหนึ่งเหรอลูก
ที่หยิบให้ป๊าป๊าอันหนึ่ง
เมื่อกี้พี่ไลน์แมนของ ที่นี่ไม่ค่อยมีอ่ะลู พี่เขาถ่ายรูป
เออพี่เลยถามว่าถ่ายอะไรขนาดนั้นถ่ายเป็นประกันเชียว
ยังใส่ถุงไหมครับ
นี่บ๊อบก็จะเปิดด้านหลังรถใช่ไหม
ที่นี่คนน้อยอ่ะลูกฟ้าเริ่มมืดแล้ววันนี้ฝนตกรถพี่ไลน์แมนก็เลยวิ่งน้อยพี่แท็กซี่ก็เลยน้อยด้วยแล้วเรารถติดอีกตั้งแต่ฟ้าสว่างจนตอนนี้ฟ้ามืดใกล้จะหกโมงแล้วที่เหลือเราเอาไปไหนดีคะอาทิตย์
เอาไปที่ยาพิชาก่อน
เอาไปที่ร้านพิซซ่าไปทำอะไร
ไปแต่เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนอาทิตย์ทำงานอยู่ที่ร้านพิซซ่าเหรอครับ
คนอื่นอยู่ที่ ร้านพิซซ่า
อ๋อจะมีพวกพี่ไลน์แมนอยู่ตรงที่ร้านพิซซ่าเยอะใช่ไหมครับ
ใช่บางครั้งเราต้องไปที่ร้านพิซซ่าเนี่ยเพราะมีพี่มาใช้เลยที่ร้านพิซซ่า
จริงเหรอ
จริง
ไม่ใช่ว่าอยากกินเองหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่ชีแค่พูดเล่นนะ
อ๋อ
มันนี่
หยิบมาสี่อ่ะเอามาเร็วทีละอันก็ได้ครับลูก
สี่ลูก ทีละอันก็ลูกให้แม่มาก่อน
นี่กี่อันครับ
สาม
สามเก่งมาก
โอเคมาให้
ขาดอีกเท่าไหร่ครับ
อ่ะไปหยิบมาไปหยิบมาลูกมา
หนึ่ง
อ้าวขาดอีกหนึ่งเอามาครับโอเคขอบคุณครับ โอเคต่อไปไปที่ต่อไปนะ
โอ้จนฟ้ามืดแล้วอะยังไม่ถึงบ้านเลย
ใช่เพราะว่าวันนี้ฝนตกไง
ทีนั่งดีๆนะลูกบอกแล้ว เอาแมสไหมครับ
ว้าไปให้ย้ายไหนทุกคน
พี่แก๊ปพี่แก๊ปพี่แพนด้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
รู้จักหนูด้วย
หมดแล้วนะ
ลูกไปเสร็จแล้วครับขอบคุณครับ เก่งมากลูกกินไม่ไฟไหนเยอะเหนื่อยไหมคะพี่พาโบ มีคนทักพี่พาโบด้วย
สวัสดีครับ วันนี้ออกจากบ้านกันตั้งแต่ประมาณเที่ยงถึงบ้านตอนนี้หกโมงครึ่งแล้วนะครับขับรถทั้งวันเลยวันนี้โอเคขอให้ทุกคนนะครับที่ร่วมกันทำบุญครั้งนี้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ
คนรอดพ้นจากโควิด สิบเก้า
ครับรักษาสุขภาพนะครับทุกคนอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้เป็นลูกค้า
ทายอินเหรอลูกอาทิตย์สวัสดีทุกคนก่อนครับสวัสดีครับเร็ว
วันนี้เราแจกหมดไหมครับ
แจกหมดเยอะ
หมดเกลี้ยงเลย
ดูด้านหลังรถก่อน
อ๋อพาไปดูพาไปดู
อ่าพาไปดูด้านหลังรถ
โอเคพาไปดูมีเหลืออะไรไหม
ไม่มีเหยื่อ
บอแบ
โบเบ๋จริงๆ
โอเค
โอเค
อ่ะฮะอาทิตย์สวัสดีทุกคนก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีพร้อมกันสวัสดี
หนึ่งสองสาม
สวัสดี
สวัสดีครับ
ฝากอะไรฝากติดตาม
ฝาก ฝากติดตามช่องรายการแม่แยมด้วยนะคะ
เฮ้ยสุดยอด บ๊ายบาย
บ๊ายบายยาคู
<laughs>